SmosLock Shop ร้านบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี บวก pass และรับกดผลปีศาจและ game pass ทั้ง map Blox Fruits และ map King Legacy เพียงแค่ rate เก้าเท่านั้นอย่าลืมมาใช้บริการด้วย ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย Smokebux ร้านบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี บวก pass และมีกล่องสุ่ม Robux และขายไก่ตันและกล่องสุ่มไก่ตันด้วยนะครับ แล้วก็รับกด gift item ทุก map rate สิบนะครับบอกเลยว่าโคตรคุ้มอย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย ก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยประสบปัญหาแบบว่า คือแบบมันเป็นภาษาไทยใช่ไหมทุกคนตอนนี้คือ Blox Fruits เนี่ยอัปเดตเป็นภาษาไทยนะจากอังกฤษเนี่ยก็มีภาษาไทยแล้วนะเนี่ยแต่ซึ่งภาษาไทยเนี่ยมันแปลอะไรไม่รู้มันแปลไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยอ่ะชิซุยอันนี้พอพอรู้อยู่ แต่ดูชื่อ skill มันคืออะไรเนี่ย rush เงียบจริงยิงโฟกัสคืออะไรวะไอเนี้ยมันคือคาบูชาแต่มันชื่อคาบูชา และตรงนี้มันเขียนกาบูชาคืออะไรวะ บินไฟนกลมแรง โอ้โห มันแปลแบบว่า นี่ผลมืดนะ เนี่ย ความมืด slash มิดอะไรเนี่ย โอ้โห แต่ละอย่างมาเดี๋ยวเรามาดูที่ผลนั้นดีกว่านะ ซึ่งผมว่าไม่รู้เนี่ย คือมันแปลไทยค่อนข้างเยอะนะ อันนี้ผลระเบิด เนี่ยระเบิดเข็ม มันควรจะชื่อผลหนามมากกว่าไม่ใช่หรอว่าชื่อเข็มมันแปลกๆ ผลสับ what the fuck ฤดูใบไม้พี่ ผลสปริง <laughs> ฤดูใบไม้พี่ คือมันแปลแบบว่าแปลตรงตัวนะ แล้วนี่มันผลกิโลทำไมมันเป็นเตาเผา what the fuck เนี่ยบางอันมันก็ยังไม่แปลนะทุกคนเนี่ย แป้ง ผลแป้ง
ไอ้สัส
what the fuck ผลแป้ง อุ๊ย นี่มัน โอ้โห แป้งทอด แป้งเหนียว แกะสลักแป้ง ไร้แป้งบ้าไร้ไร้แป้งบาลาด โรลเลอร์โดนัท อ๋อ นี่ยังเป็นอังกฤษอยู่ ก็ผล ผลนี้ไม่น่าจะใช่ผลแบบว่าโดนัทนะ จริงๆ มันควรจะชื่อว่าผลโดนัทหรือเปล่า มันชื่อผลอุ๊ย
Nope.
what the fuck โอเคครับทุกคนก็วันนี้นะพี่จะมาสอนปรับจากภาษาไทยเนี่ยให้เป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะง่ายๆเลยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตอนนี้มันก็เป็นภาษาไทยหมดทุกอย่างมาเดี๋ยวผมจะมาสอนเลยแล้วกันง่ายๆเลย ให้เราไปที่หน้า Roblox ก่อนเลย โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้พี่อยู่ที่หน้า Roblox นะ ก็ให้เรากดไปที่ฟันเฟืองตรงนี้นะทุกคนเนี่ยฟันเฟืองตรงนี้เข้าไปที่ setting นะ เข้าที่ setting เสร็จแล้วก็เลือกอ่าเนี่ยครับ ภาษาไทยเนี่ยตรง language เนี่ยอ่าปรับเป็นอังกฤษนะครับเนี่ยเนี่ย English นะครับเนี่ยอันนี้เลยอันที่สองนะ English ปุ๊บโอเค หลังจากนี้มันก็จะไม่เป็นภาษาไทยแล้วนะครับ และหลังจากนั้นเราก็ลองเข้าเกมดูว่ามันจะใช้ได้ไหม ผมลองเข้าดูเลยละกันกด play นี่ไง Pirate Marine เป็นอังกฤษแล้วนะครับ เรียบร้อยนี่เหมือนเดิม ชิซุยนะเป็นอังกฤษนี่ไม่ใช่ผลแป้งแล้ว แล้วก็ไม่ไม่ใช่ผลอุ้ยด้วยเออ ประมาณนี้นะครับสำหรับการแบบว่าปรับเป็นอังกฤษเหมือนเดิมนะสำหรับคนที่อยากได้ภาษาอังกฤษแบบเดิมนะครับ โอเค ประมาณนี้ละกันนะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ให้พี่ด้วยละกันนะ ก็ช่วงนี้พี่แบบเบื่อๆแล้วก็ขี้เกียจนะครับ ก็เลยแบบไม่ค่อยทำคลิปเท่าไหร่นะ โอเค คลิปนี้ขอ ยี่สิบ ไลค์หรือกี่ไลค์ก็ได้แล้วแต่นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะ วิธีการปรับจากภาษาไทยให้เป็นภาษาอังกฤษแบบเดิมนะครับ โอเค ผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย